ตายแล้วเพื่อนๆ ลืมดู ดูดิ เบ็ดเกือบตกน้ำ ปลาอะไรดึงไม่รู้เนี่ย เดี๋ยว เข้าไปในป่านู่นนะ โอ้โห โอ้โห ไปพันตอด้วยนะเนี่ย สวัสดีครับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะฮะ วันนี้ โอ้โห เมื่อกี้ไม่ตกนะ มาที่สวนนี่เปียกหมดแล้วตอนนี้ ฝนด้วย มาแรงมากเลยนะเมื่อกี้ สภาพ เหมือนเหม็นน้ำเหมือนจะเน่านะ ก็เลยไม่แน่ใจว่า แต่น้ำในสระผมจับดูมันก็ไม่เน่านะ แต่กลิ่นมันเหมือนน้ำเน่าที่ไหนไม่รู้ แต่ว่าจะมาตกปลาแต่เช้าหน่อยนะ วันนี้ฝนตกแต่ 7 โมงเลยนะ ตรงนี้เมื่อวานเราตกได้ตัวหนึ่ง <laughs> เห็นนิ่งๆ อย่างเงี้ยเหมือนจะไม่มีปลา เดี๋ยวลองตกดูใหม่นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน แต่ฝนมันตกอยู่นะ อันนี้ซาละ เมื่อกี้ โอ้โห ตอนนี้ผมเปียกหมดเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อันนี้อาหารเหมือนเดิมนะ ก็พวกไผ่เขียวอะไรพวกนี้นะฮะ ผสมกับหัวอาหารปลาดุกกับรำแค่นั้นเองที่ใช้นะฮะ อันนี้จะตกไว้งั้นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปตกในร่องดู เผื่อฟลุก เผื่อฟลุก ตกไว้นะ เผื่อมีตัว ไปนู่นไกลๆ นู่นเลย คล้องด้ามมันไว้หน่อย เดี๋ยวหาย เดี๋ยวดึงลงน้ำอีก เจอหลายรอบแล้ว เดี๋ยวลองดูที่ร่องดีกว่า เนี่ยนะ อันนี้คือมันเป็นร่องน้ำ เวลาฝนตกมาเยอะๆ มันก็จะไหลมาจากคลองเส้นนี้นะ มันเป็นมาจากบนนู่นนู่นนู่น เป็นร่องนาร่องสวนเขาอะ เอาเบ็ด เวียนหัว เมื่อวานน่ะ เห็นมันนิ่งๆ ใช่ไหม มันก็ดันกินเบ็ดไง เดี๋ยวตอนนี้จะลองอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้น้ำก็นิ่งเหมือนเดิมนะ มันก็เห็นปลาแบบนานๆ ทีปลาสลิดจะลอยขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็จะตะขอเบอร์เล็กมากเลย ว่าจะตกปลาสลิดเนี่ยก็ลืมเลยอะ ว่าจะหามันหมูมาเกี่ยวสักหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรา ลองหัวอาหารไว้ก่อนเมื่อวานก็ใช้อาหารนี่แหละ ลองดูนะฮะ ว่าจะมีตัวอีกไหม มันต้องมีปลาแหละ แต่มันเงียบเฉยๆ เหมือนในสระนะ มันดูมันเงียบๆฮะ โอ้นี่ลงสุดๆลึกๆเลย ดูจะมีตัวกินไหม รอลุ้นกันหน่อย แต่ว่าในนาเนี่ยมันน้ำท่วมเต็มเลยนะ เมื่อก่อนที่เคยปักเบ็ดใครดูคลิปนะฮะ ตอนนี้มันรกไปหมดแล้ว แต่ว่าร่องน้ำมันยังต่อเวลาน้ำท่วมอ่ะแถวบนเป็นบ่อปลาหมดเลยนะ และส่วนใหญ่คือถ้ามันมา มันอาจจะมา เข้าในนานี่แหละ เข้าในสวนในร่องนี่แหละ เดี๋ยวต้องรอจังหวะดีๆนะ หญ้ามันตายแล้วเห็นไหมมันเจอน้ำท่วม ค่อยตัดแล้วไปดูตามร่อง เพราะร่องยังไงมันก็มีเป็นร่องเหมือนเดิมนะ แต่หญ้ามันเยอะมันเข้าไม่ได้ ลองลุ้นกันก่อน ไม่รู้ลงลึกไปได้จับไหม ดูวิวฮะ ดูวิว แดดออกด้วย ฝนก็ตกด้วยนะ โอ้ วิวดีมาก วันนี้จะลองที่ร่อง เป็นหลักเลย ตอนนี้ยังนิ่งนะ เงียบอยู่ เงียบเลยนะเพื่อนๆ เงียบเงียบ ฝนตกหรือเปล่า หรือไง อุ๊ยหมดว่ะ หรือละลายวะเนี่ย มีปฏิกิริยา ตรงนี้ ทำไมมันตื้นตรงนั้น กินละกินละกินละ กินละกินละ กินแล้วนะ เดี๋ยว ปลาอะไรวะ มันกินไม่ลากเนี่ย ไม่รู้ปลาอะไร เอาละ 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 กิน กิน กินละ กินละ อุ้ย หมดเฮ้ย ขนาดเหยื่อเล็กๆ นะเนี่ย กินอยู่นะ แต่ปลาอะไรไม่รู้อะ มันไม่ดึงอะ มันไม่ลากนะ จะไม่ได้ซูมให้ดูนะฮะ แต่ว่ามันกินนะตอนเนี้ย เอ้า โอ้ย หลุด อุ้ย ปลาอะไรวะ เหมือนปลาหมอหรือปลาสลิดเล็กหรือเปล่าเมื่อกี้ ทำไม ดูดิ เหยื่อนิดเดียวเอง มันกินไม่ยอมลาก แปลว่ามันต้องเป็นปลาเล็ก ดูดิปลาอะไรนะครับ เกี่ยวหญ้าขาดไปแล้ว เดี๋ยวมัดเบ็ดใหม่นะ ฝั่งนี้ก็พายน้ำมันขึ้นปุ๊ดปุ๊ดปัดปัดแล้วมันหายไปแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวแดดเริ่มออกแล้วนะ เดี๋ยวตกดูอีกสักหน่อยนะ ว่าจะกินอยู่ไหม กินนะ แต่เมื่อกี้มันไม่ได้มัน ที่เดิมนี่แหละ เราลุ้นกันนะ ในสระก็เงียบนะ ลมแรงมากนะฮะ เดี๋ยวคิดว่าฝนน่าจะมาอีกรอบหนึ่ง ปลาก็เงียบๆ เดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ ตายแล้วเพื่อนๆ ลืมดู ดูดิ เบ็ดเกือบตกน้ำ ปลาอะไรดึงไม่รู้เนี่ย เดี๋ยว เข้าไปในป่านู่นนะ โอ้โห โอ้ ไปพันตอด้วยนะเนี่ย โอ้โห ไปพันอยู่นู่นน่ะ ได้เปล่าวะเนี่ย ดึงพันไกลเลย ปลาอะไรวะ อู้ ปลาอะไร ปลาดุก ปลาดุกอีกแล้ว โอ้ ลืมดูนะ ดึงไปเลยอ่ะ โอ้โห ยังมีตัวครับ ยังมีตัว ชุบ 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 โอ้ ตัวเบ้อเริ่มเลยครับ ตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้โห ไซส์สวย ไซส์สวย แปลว่าในสระนี่ปลายังกินดีอยู่นะ โอเคครับ ได้หนึ่งตัวละ ว่าเบ็ดดึงไปนู่นเลยนะ ดีมันติดกับอันนี้ไว้นะ มัดไว้ โอเคครับ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม ส่วนร่องนู้นก็เงียบนะ เดี๋ยวผมจะปล่อยในกระชังนี่แหละ ขังไว้ในกระชังนี้ อยากกินก็มาเอานะ นี่นะ กระชังปลาผมเนี่ยเต็ม ได้ปลามาก็ไว้ตรงนี้นะ โอ้โห เยอะเลยตอนนี้ เดี๋ยวสักลุยต่อครับ โอ้โห ดูดิ แปลว่าเริ่มกินแล้วเนี่ย ปลาเยอะ เดี๋ยวมัดไว้ คันเบ็ดไว้ก่อน ลมแรงสุดๆ เลยนะ เดี๋ยวคิดว่าฝนน่าจะมาอีก ตอนนี้แดดก็ออก ฝนก็ตกนะเมื่อเช้า ตอนนี้เดี๋ยวคิดว่า โห ลมสุดๆ เลย เดี๋ยวผมจะมัดเบ็ดไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยว หาข้าวกินแล้วเดี๋ยวกลับมานะ ไม่รู้มันจะ ผมมัดเบ็ดไว้ละ เดี๋ยว มาเจอกันอีกรอบนึงนะครับ
A few moments later.
กลับมาหยอดใหม่นะ หลังจากได้ ปลาดุกไปตัวหนึ่งนะ วันนี้อากาศก็ฝนก็ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ เห็นมันแต่มันคือครึ้มนะครับ ครึ้มไม่มีแดด เดี๋ยวลองดูอีกสักพักหนึ่งนะว่าจะได้ตัวอีกไหมนะ ตอนนี้ย้ายมาตกในสระหมดละ ปลาก็นิ่งๆแต่ว่าพายน้ำมันขึ้นไง มันเหมือนกับว่า นานมันก็จะขึ้นมาทีหนึ่ง อย่างปลาหมอนี่เรา หาไม่เจอเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ พอได้ตัวไหมครับ จะลองหาหยอด แถวนี้ดู แถวนี้มันอยู่ ใกล้ฝั่งหน่อย ปลามันชอบอยู่ในแบบนี้นะรกๆเดี๋ยวลองดูใหม่ ลง หน้าดินไปเลยนะ มาลุ้นกัน ลมแรง สุดๆนะลม โอ้โห <coughs> เย็นจนหนาวเลยนะลม วันนี้นะฮะ ยัง ไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลย นะเดี๋ยวต้อง รออีกพักหนึ่งใช้เวลาหน่อยนะ เอาละพอแล้วอันนี้ เอา โอ้โห เอาครับเอาละ โอ้โห หมอใหญ่นะดูดิ เดี๋ยว โอ้ยหมอใหญ่เลยเสร็จ อย่างนี้แหละชอบนะ หมอใหญ่ กินเหมือนกันนะฮะใช้เวลามากเลย ขอมันเล็ก ตัวใหญ่เหมือนกันนะ ตกอีกครับตกอีก อันนี้ก็ยังเงียบอยู่เลย เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ เดี๋ยวลงไปจุดเดิมนะครับเดี๋ยว รอลุ้นกันใหม่รอลุ้นกันใหม่ อันนี้ก็ เงียบนะ ผมก็เห็น พายน้ำมันก็ปุดๆอยู่เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นไงนะครับ เงียบเลยครับ ไม่เอาเลย ดูตรงนี้ก่อน เงียบเงียบไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวยังไงอาจจะได้ <coughs> พักยกแล้วมาใหม่ดีกว่า เดี๋ยวไปติดตามกันต่อครับ ลมแรงสุดๆนะ สุดไปเลยลม น่านอนเลยฮะตอนนี้
A few moments later.
ครับ เจอกันอีกครั้งนะครับพอดี พัก เบรกไปแล้วมันตกใหม่นะแดดมาละ แต่ตอนนี้พอลองตก หรือ ผักบุ้งอะไรที่มันรกๆนี่ออกนะลองตกปลาเริ่มกินแล้วเนี่ยพอรื้อ ยังกินอยู่ไหม ปลาเริ่ม ขึ้นมาเล่นน้ำแล้ว ไม่รู้ปลาอะไร น้ำใสมันเห็นคนมั้ง โอ้ แดด แดดมางี้ปลาเริ่มขึ้นนะ เริ่มออก <coughs> หมด ไม่รู้ปลาอะไร ลงก็เริ่มกินนะ ปลาน้อยแล้วมั้ง กินได้แล้ว กินแล้ว มันไม่ลากนะ โอ้โห เห็นไหม เริ่มมีปลาละ เริ่มมีปลาละ มันเล็มจะหมดแล้ว <coughs> เดี๋ยวก่อน ชึบ เอาแม่ไว้ ลากเลยเฮ้ย ลาก ลาก โอ้ย ปลาหมอน้อยเปล่าเนี่ย เออ <laughs> ปลาหมอน้อยครับ เอาไว้ก่อน เออ อ่ะ ตกใหม่ เบ็ดลอกยังเงียบอยู่เลยนะ เดี๋ยว ลมนะ มีฟองอากาศขึ้นรอบทุ่นอยู่เดี๋ยวค่อยรอลุ้นกันตัวนี้ ก็จะมาย้ายสักหน่อย เพิ่งโยนไปนะครับ เดี๋ยวรอดูตรงนี้นะใกล้ๆนั่นแหละจะนิ่งเงียบ ปลาไปไหนหมดเนี่ย ที่ลงปุ๊บกินปั๊บเลย ทีไป โอ้ลม ลมแรงเหลือเกิน นี่ก็เริ่มเงียบแล้วนะ โอ้อาหารหมด เหยื่อหมดเหยื่อหมด กินตอนไหนวะ ลองโยนทางนี้ ลองโยนทางนี้ดู ฟับ ติดผักบุ้งนะ ติดผักบุ้งอีกแล้ว โยนใหม่โยนใหม่ ทางนี้หน่อย เอาทางนี้หน่อย โอ้มันไปไม่ไกลหรอวะ ตรงนี้แหละเนาะ เงียบเลยตอนนี้ ไม่มีแล้วมั้งปลา ลม <laughs> ลมพัดเข้าปลายละ โอ้ อะไรวะเนี่ย ลมพัดแรงมากเลย โอ้ เงียบไปหมดเลยฮะ สงสัยจะได้แค่นี้นะ วันนี้ 3 แต้มนะครับ เบ็ดทุ่นก็ไม่กินแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้นะครับ เพราะวันนี้ก็ได้ปลาหมอสองตัว ปลาดุกตัวหนึ่งนะฮะ ก็แดดร่มลมตกดีแล้วนะ วันนี้ก็จะขอเข้าบ้านก่อนนะครับ แล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะ ก็อย่างน้อยก็พาเพื่อนๆ มาดูกันตกปลาไม่ขายหน้าแล้วนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ กับคนบ้านนอกอยู่ในเมือง ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันมาตลอดนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมีทริปดีๆ อะไรดีๆ นะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะไปนะฮะ ช่วงทำงานอยู่นะ เดี๋ยววันหยุดดีๆ ก็จะไปหาที่ตกปลาอื่นๆ บ้างนะฮะ ตอนนี้น้ำฝนตกอะไรเงี้ย มันก็ยังแบบไม่นิ่งนะ ก็เลยตกปลาได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ อย่าว่ากันนะฮะ วันนี้ก็จะขอกลับก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ